แม่ มีของมาส่ง เพิ่นบอกว่าห้ามโยนนะคะว่าซั่น
เดี๋ยว
นี่
จากคุณหยังกิตติยาวดีเป็นบ่กิตติยาวดีแม่นบ่แม่อ่านถึงบ่
พูดพูดไปเปิดโซ่มันอยู่ผุนดูล่ะ เพิ่นบอกว่าข้าวเจ้าหมากวนตีนนะ
อ๋อที่ว่ามันชื่อแบ่ง อันนี้ชื่อคุณยายงนะคะ เด็กๆกำลังนอนหลับ
อืมเห็นแล้วนิด
เฮ้ย อะไรเอ่ย เฮ้ย นอนลงนอนลงนอนลงเดี๋ยวยายให้ดู อยากหลุดน้ำกัดเนาะอุ้ย
ๆบักบ้าอยู่ไสวะบักบ้า แม่คือบอกลงมาข้างล่าง
นอนอยู่หน้าห้องอัน
มันแนมบ่เห็นเดะนี่
นอนอยู่หน้าห้องพี่กิมมีขนมด้วย ขนมเยอะเลย นี่นี่นี่
อืมขนมเต็มเลย
นี่นี่โอ้ยโอ้ยอืมอุ้ยมีของจักรแหลนด้วยลูก
<laughs>
จักรแหลน
เออนะเฮ้ยบักบ้ามาแล้ว
ขนมเยอะแยะเลย ขอบคุณค่ะหรือยังลูก อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่
มีกล่องในกล่องเลย
อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่
แกะไหม
เอา
ขาดทองแน่เลยทอง
อยากหลุน อุ้ย
อิหยัง อุ๊ยอิหยังกระดาษต้นน่ะ
มีกระดาษรองด้วยแ
มีแต่ของจักรเหรียญเลยไม่มีของยายวันเหรอ
คืออะไรโอ้ยเป็นยานมันแตกอุ้ย
อิหยังอุ๊ย เห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
อุ้ยเขาซากปุ่นอ่ะ
แกะแกะแกะ
มีทำไมน่ารักจัง น่ารักจุงเบยโอ้ยมีของหนูไหม มีของหนูไหม
มีของจักรแหลนด้วยลูก
มี นี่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 
เอ้ยมาเปลี่ยนชื่อลูกกูว่าจักรเหรียญวะ
นี่
เกิดไง
ข้าวใหม่ข้าวใหม
บาส่บาส
อุ๊ยเขาสาก
อันนี้จะไปห้องบัสเหรอ
ลิ้นยาวจังเลยลูก
น่ารักอ่ะ
โอ้เป็นลูกปั้น อุ้ย
เพิ่นเฮ็ดเองหรือเปล่า
เขียนเองนะไอ้ใจใจ
เหมือนเพิ่นเฮ็ดเองเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนลูก
เอาให้สวย
งานฝีมืองานฝีมือ
เออเหมือนเหมือนเพิ่นเฮ็ดเองเลย
สวยมาก เราต้องหาที่วาง
เอาไว้หน้าโทรทัศน์นี่
เดี๋ยวเราต้องหาที่วาง
แต่ต้องหาเก่าเลยหาหาเก่าแปะนี่ต้องเก่าสองหน้าเออต้องแปะตรงเนี้ยเอาไอ้หน้าใหญ่ออก
เอาไว้ข้างบนแหม
เนี่ย ถ้าเก่าสองหน้าจะอยู่ได้ นั่นแหละ ไม่มีอะไรหล่น
อุ้ยสวยมาก ขอบคุณค่าก่อน
ในกล่อง ในกล่องแห่งงามไม่ใช่ในกล่องยังแห่งงาม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาเอาเอาขอบคุณก่อน ขอบคุณอาหารเหลวก่อน
เออ ขอบคุณอาหารเร็วก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณด้วยจักรแหลนขอบคุณ
A few moments later.
อุ้ยหอมจัง
เอามาชิมดิ
อาหารหมาบ่แม่นอั่น
กินด้วยนะจี้
มะม่วง
คน
เบิ่งเบิ่ง
กวน
เลี้ยงหมาก็จะกิน
เบิ่งเบิ่งมันอาปาก
เออ โอ้ย จะแม่น
เอาให้จักรแหลนดีกว่าลูก
เสิร์ฟฮอดปากก็บ่กิน
ว่าสู่ลูกกูนอนอยู่
ไอ้บักบ้า
เบิ่งบักข้าวเจ้าบัดนี้
เอา
เอาจ้า
แล้วเอียนนี่คือหมดตะบาน <laughs> บ่สนใจ
สงสัยบ่ชอบ
ไปละ ได้ละ
นี่ชอบอันนี้นี่
บ่แม่นบ่ชอบ อีสวยน่ะมันบ่กิน
นี่มันชอบอันนี้
เบิ่งเขากินอยู่นี่นี่
เขาก็กินกันน่ะลูก
เห็นบ่ เขาก็กินน่ะ เนี่ย เจ้าก็กิน
บ่แมน
อืมบ่ดอก
มันมันไม่ใช่ มัน
แท่งไว้ย่ามนั้นเขากินหมดเลยเนี่ยเขามาแย่ง
แม่น
แมน
เจ้าของ
มันเป็นอันนี้นะให้บาสกินอุ้ยให้บาสกินก่อนลูกอย่า
นั่นเห็นว่า
เออว่ะ
แย่ง
เธอชอบอันนี้อ่าต้องกินในซองด้วย
มันต้องอันนั้น
เพิ่นบ่ เราบ่มาไข่แกะ
เหนียวเบิดแล้วแม่ของบักเหนียว
เอา
ให้คนเดียวให้คนเดียวอีก
เนี่ย
เอาให้กินเลยเมื่อเช้ากินข้าวน้อย
เอาแกะเองลูกแกะเอง
เย เยยกของน้องยกเต็มหรอกให้เลยนะ
แกะเองแกะเอง เอาอันนั้นก็กินหมดล่ะ
เออกิน
เออ
กินเด้อเพิ่นเพิ่นคัดของแซ่บมาให้
เออ
ขอมือก่อน ขอมือก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับหรือยังลูก
ขอมือก่อน ขอมือก่อน เจ้า ขอมือก่อนบ่ให้เด้ขอมือก่อน
เออว่ะลืม ลืมขอให้ขอมือ ขอบคุณนะคะ ของฝากกับ ของฝากสำหรับเด็กๆ เออ เห็นบอกว่าท่านเธอกินจังสันเอาบีบขึ้นนะเก่ง เออบีบขึ้นได้อ้วน
อยู่ขึ้น เออว่ะกินเว้ย
นั่นละโอ้ยชอบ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 ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนลูก
มันเหลือบ่นิดนิดวะ
หมดแล้ว
คือขาดวะ
เพื่อนหมดแล้วลูก เพื่อนโซฟาหมดแล้ว อืมเรือเอามาให้เขาตัว
สิโมมเบิดก็บ่กล้าโมมเบิด <laughs> มันแซ่บต้องยอมกิน
ยอมกิน
มันโมมเบิดแล้วมันคายออกมามันยอมกิน
มันหมดแล้วลูก น้ำที่แกงตังหาไว้นะ
บุย
อันที่บอกจะยงมามันอื่นเขาไม่ได้เฮ็ด.